ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกลูต้าข้อแรกเลยนะคะ กลูต้าทำให้ขาวได้จริงไหม มันทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ความขาวของการทานกลูต้าเนี่ยมันคือผลพลอยได้ คุณหมอเนี่ยเขาได้นำกลูต้ามาเพื่อใช้ในการรักษาคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคต่างๆ ใดๆก็ตามที่เป็นในเชิงสุขภาพ เพราะว่ากลูต้าเนี่ยการทำงานจริงๆของเขา เขาทำงานกับตับเขาเหมือนเป็นฮีโร่ของตับที่เข้าไปช่วย detoxify ตับ เขาก็ได้ค้นพบว่าเมื่อนำกลูต้ามาใช้กับร่างกายผลพลอยได้ เขาก็ทำให้สีผิวของผู้ที่รับประทานเนี่ยเปลี่ยน และการที่บางครั้งเราทานอะไรเข้าไปหรือทำให้ผิวของเราอ่ะกระจ่างใสขึ้นขาวขึ้น มันมีเหตุผลการทำงานอยู่สองแบบ ก็คือ หนึ่ง คือการลดเม็ดสีเมลานินของเราทำให้ความเข้มของเม็ดสีเมลานินของเราอ่อนลงก็เลยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเอง ส่วนชนิดแบบที่สองที่ทำให้ผิวของเราขาวขึ้นก็คือการเปลี่ยนชนิดของเม็ดสีเมลานินไปเลย ต้องเข้าใจก่อนว่าเม็ดสีเมลานินของมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือยูเมลานินกับฟีโอเมลานิน ส่วนเราเป็นยูเมลานินนั่นเองก็คือเป็นเม็ดสีผิวที่อยู่ในแถบของเอเชีย หรือว่าแถบของคนที่ผิวอาจจะไปในเชิงสองสี แต่ว่าฟีโอเมลานินก็คือชนิดของเมลานินที่เป็นโทนของคนขาวไปเลยอะคนขาวแบบโซนยุโรป และการที่คนทานกลูต้าเข้าไป และผลพลอยได้ที่ช่วยให้ขาวเพราะอะไรไปช่วยเปลี่ยนชนิดของเมลานิน ให้กลายเป็นจากคนที่เป็นยูเมลานินเนี่ยให้ค่อยๆเปลี่ยนชนิดกลายเป็นฟีโอเมลานินหรือว่าเป็นชนิดของเมลานินที่เป็นชนิดคนขาว การที่ผิวของเราขาวแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวค่ะ หมายความว่าถ้าหากว่าเราหยุดรับประทานกลูต้า หมายความว่าผิวเราชนิดของเมลานินของเราก็จะกลับมาเป็นเมลานินของเราเหมือนเดิม เราก็ยังคงต้องดูแลผิวเราแบบที่เราดูแลอยู่ ไม่ใช่คิดว่ากลูต้าจะมาช่วยทำสิ่งนั้นแทน แต่ว่าเรายังคงต้องทากันแดด การกินอาหารเสริมเชิง ดูแลเรื่องผิวให้ผิวสุขภาพดียังจำเป็น แล้วก็การดูแลผิวปกติยังจำเป็น แต่สำหรับใครที่อยากได้ภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น แล้วก็อยากให้สุขภาพดีขึ้น ก็สามารถกินกลูต้าและได้ผลพลอยได้ในการที่กลูต้าช่วยให้ขาวขึ้นนะเวลากินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นกลูต้ามาแล้วสิ่งที่เรายังดูแลตัวเองอยู่ยังคงจำเป็นต้องเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ